ไม่เคยเล่นมาก่อนสินะ จะอธิบายกติกาไปด้วยแล้วกันแต่ก่อนอื่น
ฮะ
deck นั่นของนาย ต้องมี Blaster Blade ถึงจะสมบูรณ์สินะ
ใช่ใช่ครับ
อย่ามาพูดจาไร้สาระงั้นฉันให้ยืม ถือเป็นการต่อให้ก่อนแล้วกัน
ไขคุง ขอบใจมากนะ
จินตนาการสิ
ฮะ
ตอนนี้พวกเราอยู่บนดาวเคลในสภาพวิญญาณกายทิพย์ที่อ่อนแอนี้มีความสามารถอยู่สองอย่างอย่างแรกก็คือ การ call ความสามารถที่สองคือการ ride เมื่อ ride แล้วพวกเราจะถูกเรียกว่า Dragonic Overlord
ฮะ
หรือก็คือ Dragonic Overlord
ฮะ
ในตอนแรกพวกเราสามารถ ride ได้ เฉพาะ Dragonic Overlord
ฮะ
เริ่มด้วยเลือก Dragonic Overlord ออกมาจากกอง วางคว่ำหน้าในสนาม
อืม
การ์ดใบนี้ก็คือ Dragonic Overlord Stand up
Stand up
The Dragonic Overlord ฉันขอเริ่มก่อนแล้วกันในหนึ่ง
Blaster Blade
turn สามารถ ride เป็นแวนการ์ดที่เกรดสูงขึ้นได้แค่ครั้งเดียว Ride Dragonic Overlord เกรดหนึ่ง ร่างแปลงแห่งเกราะ Overlord ride the Vanguard เกรดสอง Dragon Armor Overlord จากนั้นสามารถ call unit ที่เกรดน้อยกว่าหรือเท่ากับแวนการ์ดลงที่ช่องอื่นๆได้ พวกนี้เรียกว่า Dragonic Overlord Call the rear guard เกรดหนึ่ง Dragonic Overlord จากนั้นโจมตีแต่
ฮะ
เริ่มมา turn แรกยังโจมตีไม่ได้
อ๋อ ค่อยยังชั่ว
แต่โจมตี
ฮะ
เทค ผลทั้งหมดตกกับแวนการ์ดเทค ผลทั้งหมดตกกับแวนการ์ดเทค ผลทั้งหมดตกกับ Overlord
Critical Trigger สามใบติดเลยเหรอ
เมื่อโจมตี hit stand ขึ้นมา เมื่ออยู่ต่อหน้าพลังของฉันนายมันก็แค่เศษขยะ
ฮะ
เข้าใจแล้วใช่ไหมต่อไปเป็น turn นายรู้สึกเหงาบ้างไหม
Ride Vanguard เป็นเกรดหนึ่ง Ride ลุยแล้วนะไคคุง Ride Blaster Blade
Blaster Blade ไปเอามาจากไหนไร้สาระจะโจมตีหรือเปล่า
โจมตี
ทีนี้ Drive Check สิเปิดการ์ดใบบนสุดของกอง การโจมตีของแวนการ์ด
โจมตีไม่เข้าเหรอ
จบการสอนแล้วถึง turn ฉันแล้ว เห็นนี่แล้วยังจะพูดแบบนั้นอีกไหม เฮ้ย
สุดสุดยอด
เจ้าไคชิงไรเป็นเกรดสามก่อนแล้ว
ดราก้อนมองโกโจโจมตีเลนที่เป็นเศษขยะ ผลทั้งหมดตกกับแวนการ์ด ผลทั้งหมดตกกับแวนการ์ด
นี่เป็น damage check ครั้งสุดท้าย
ไม่มี trigger
ฉันชนะแล้วนะนายมันกระจอกสู้กับเศษขยะ มันจะไปสนุกได้ยังไง
ใช่แล้วล่ะ ฉันเป็นแค่เศษขยะ ขอบใจมากไคคุง
นายเล่นการ์ดเกมได้ห่วยไงอยากบุกก็บุกไม่เข้าใจสิ่งที่เรียกว่ากลยุทธ์พึ่งพลังของการ์ดมากไปถึงจะสู้กันไปก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง